โอ้ยพี่น้อง
หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์ อีหลีบ่ได้นี่
อีหลีบนเนี่ยหกศูนย์หรือศูนย์หก หกศูนย์หรือศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หก
เนี่ย
หกศูนย์
โอ้ยพ่อ เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยพ่อจะประมาณเนี่ย
นี่นะ นี่นะนี่นะ โอ้โอ้สันสัน
แต่ถ้า พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายถ่ายกล่องนาอยู่ถ่ายกล่องนาอยู่
อันพ่อ
พี่น้อง รถมาเล่ารถส่งรถมา มาหน่อย
หกศูนย์
แม่ ง
หกศูนย์ตรงๆเลย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
หกศูนย์ตรงๆ
ปาด
สัน คน
โพดเจ้ากระหมานโพด
โอ้ยหกศูนย์อีนี่อ่ะ
เอาไม่ดูไม่ดู
หกศูนย์
ไม่ดู
ศูนย์ปาดคือโศกแท้
โศกคักโศกเนี่ย
คนถือหลายได้ป่ะนี่
หมายว่ามันจะอยู่นี้
คือ คอย
หกศูนย์ลอตเตอรี่ได้ป่ะนี่ลอตเตอรี่หลายใบด้วย
บอกนะเขามาเอาให้เจ้ามาเอา
บอลมาเนี่ยตื่นไป ตื่นไป
หกศูนย์หกศูนย์เอา
งงงงง งง สองใบ บ้างหุ่น
เลขออกว่ะ
บ้างหุ่น
หกศูนย์
นั่นศูนย์ดิ
เฮ้ยดีใจหลายถึงน้ำสองใบ
โอ้ย
ถึงน้ำเจ้าสองใบ
พอแป๊บเรากระเป๋ามาเบิ่งดู
โศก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 ไม่รู้แหละ
กระเป๋าไฟขาง
อ่า
เพราะการใช้ได้หลายใบอยู่
ไม่รุ่น
ได้เยอะ
ไม่รุ่นเจ้าอะไรจ้างหลายใบเลย
สิบใบนี่แหละ เอาเอายังไง
หลักแสนนี่แหละ โอ้หมาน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 
ปาด
พ่อพ่อ
พี่น้องถึงกันเจ้าหลาย
ป๊าดพี่น้องจะแม่นเพิ่นถืกหลายเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดสะออนนำเพิ่นนะครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงนะครับ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง เป็นจังไดนะครับได้เบิ่งคลิปมาข้างต้นพี่น้องครับผู้ใดถืกนำเพิ่นแน่ครับ จนขนลุกพี่น้องผมเห็นแล้วผมปลื้มใจดีใจนำเพิ่นเนาะ น้องโคตรรวยให้โชคให้ลาภพี่น้องครับ หลายแสนเลยทีเดียวนี่แหละครับเขาว่าคนที่คิดดี ทำดี สิ่งดีๆมันก็สิตามมาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับซึ่งพ่อกานต์ชัยเพิ่นพูดย้ำอยู่เสมอว่าให้คิดดีทำดีนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆมันสิตามมามื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งแห่งความยินดีกับเพิ่นเนาะหลังจากที่ออกรถตู้มาพี่น้องครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นเนาะว่าอุ๋งอิ๋งได้ขึ้นไปเจิมให้เพิ่นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ตอนต้นเดือนเนาะพี่น้องเนาะอืม หลังจากนั้นมาคือ หลายคนลุ้นครับว่าสิออกงวดใดพี่น้องครับ หลายคนตามนะครับ กับสามหกศูนย์นะครับพี่น้องครับ งวดที่แล้วผมก็ได้ซื้อนำเพิ่นอยู่แต่ว่างวดนี้ผมบ่ได้ซื้อเสียใจแฮงพี่น้องครับ เออ แต่จังใดก็อย่านะครับ คนในวงถืกนะครับ พ่อกานต์ชัยถืกน้องปอมแปมถืกเสี่ยเบ้ถืกหลายคนถืกนำเพิ่นพี่น้อง ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับ งานนี้รับไปหลายแสนเลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่านะครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งได้มาลัยจากพ่อกานต์ชัยหลักหมื่นแน่นอนพี่น้องครับงานนี้ครับพี่น้องครับ เอาจังใดก็อย่าครับ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ยังบ่ถืกนะครับ บุญยังบ่ฮอดวาสนายังบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนั้นของเฮามันก็สิมาถึงเองนะครับ พี่น้องครับ เอาคลิปนี้บ่มีอีหยังหลายพี่น้องอยากร่วมยินดีนำเพิ่นอยากแสดงความยินดีนำเพิ่นซื่อๆครับพี่น้องครับอ้าวผู้ใดอยากร่วมยินดีก็คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิปนะครับ